น้องแมวติดสัดตอนไหน ทำไมท้องบ่อยจัง นี่น่าจะเป็นคำถามที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับหมอเล็กนะคะ ในช่อง Vet and Pet Story นะคะ เป็นช่องที่จะมาชวนทุกคนดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงให้แข็งแรงอย่างถูกวิธีการนะคะ วันนี้หมอมี topic เกี่ยวกับการติดสัดในน้องแมวนะคะ น้องแมวติดสัดตอนไหน ทำไมท้องบ่อยจัง นี่น่าจะเป็นคำถามที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้อยู่นะคะ น้องแมวบ้านเราสามารถเริ่มติดสัดได้ตั้งแต่อายุ 4 เดือนเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าความสมบูรณ์พันธุ์ พันธุ์ขนสั้นหรือว่าขนยาว โดยปกติแมวไทยเนี่ยขนสั้นเนี่ยจะเป็นสัดเร็วกว่าแมวขนยาวนะคะ ที่คลินิกของหมอเองก็เจออยู่หลายตัวเลยที่อายุแค่ 4 เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ น้ำหนักบางทียังไม่ถึง 2 กิโลดีเลย ตัวยังเล็กมากๆเลยก็ติดสัดครั้งแรกนี่ท้องเลยนะคะ ได้เป็นคุณแม่ไปหลายตัว โดยการเป็นสัดเนี่ยไม่มีวันหมดประจำเดือนเหมือนคนนะคะ สามารถเป็นได้ตั้งแต่แรกรุ่นเนี่ยจนแก่ได้เลย อาการที่แสดงออกให้เราสังเกตได้ว่าน้องแมวเริ่มเป็นสัดแล้วนะ ก็คือน้องเนี่ยจะเริ่มมาอ้อนมากขึ้นนะคะ คลอเคลียเจ้าของ ถูไถไปกับพื้นหรือเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะ เวลาเราจับลูบที่หลังหรือว่าตรงบั้นท้ายของเขาเนี่ย เขาก็จะกระดกก้นให้นะคะ แสดงถึงการพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะ บางคนอาจจะสังเกตเห็นว่าแมวตัวเมียเนี่ยอยู่ๆทำไมยกขาฉี่นะคะ หรือกระดกก้นฉี่ตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะ มีอาการร้องโหยหวนหาตัวผู้ทั้งวันทั้งคืนนะคะ บางตัวเครียดมากถึงขั้นกินอาหารน้อยลงเลยทีเดียวนะ ทีนี้เรามาดูวงรอบการเป็นสัดในแมวกันนะคะ เพื่อตอบข้อสงสัยของหลายคนนะคะ ว่าทำไมแมวท้องบ่อยจัง หรือบางบ้านก็แสดงอาการหง่าวทุกอาทิตย์เลยนะคะ คำตอบก็คือแมวเนี่ยเป็นสัดตามฤดูกาลนะคะ หรือที่ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า seasonal polyestrus นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าสามารถเป็นสัดได้หลายๆครั้งในฤดูกาลที่เขาติดสัดอยู่นั่นเองนะคะ ปัจจัยที่ทำให้น้องแมวเป็นสัดเนี่ยมีหลายอย่างที่กระตุ้นนะคะ ประกอบไปด้วยความสมบูรณ์พันธุ์ของตัวน้องแมวนะคะ การมีอุณหภูมิที่อบอุ่น มีช่วงแสงในช่วงวันที่ยาวนาน สภาพแวดล้อมที่รายล้อมไปด้วยตัวผู้ในบ้านเดียวกัน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับวงจรการเป็นสัดของน้องแมวเนี่ยจะประกอบไปด้วย 5 ระยะด้วยกันนะคะ ระยะแรกเนี่ยเขาเรียกว่า proestrus นะคะ จะอยู่ระหว่าง 1-2 วันนะคะ แสดงอาการเป็นสัดแต่ว่ายังไม่อยากผสมพันธุ์นั่นเองนะ ต่อมาก็จะเข้าสู่ระยะ estrus นะคะ ตัวระยะ estrus ก็มีความ vary ค่อนข้างมากนะคะ ตั้งแต่ 5-19 วันเลยนะ แสดงอาการเป็นสัดชัดเจนนะ และต้องการผสมพันธุ์ หากได้รับการผสมเนี่ยก็จะกระตุ้นให้มีการตกไข่ตามมา แล้วก็ท้องตามมาได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้รับการผสมหรือผสมแล้วแต่ไข่ไม่ตกนะคะ ประกอบกับมีปริมาณแสงที่เพียงพอเนี่ย ก็จะเกิดการกลับสัดอีกครั้ง เราก็จะเรียกว่าอยู่ในช่วง interestrus นั่นเองนะ เจ้า interestrus เนี่ยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1-10 วันนะคะ หรืออาจจะถึง 3 สัปดาห์เลยนะ เป็นเหตุผลว่าแมวบางตัวกลับสัดได้ทุกอาทิตย์เลยนะ ก็เพราะว่าน้องแมวเนี่ยยังไม่มีการตกไข่ และช่วงแสงอุณหภูมิช่วงนั้นก็เหมาะสมนะคะ ทำให้เขากลับสัดอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่หากมีการตกไข่เกิดขึ้น ซึ่งการตกไข่โดยปกติเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากที่ถูกกระตุ้นด้วยการถูกผสมพันธุ์เนาะ โดยน้องแมวที่ได้รับการผสมเนี่ยอาจจะตั้งท้องตามมาหรือไม่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเกิดจากการตกไข่ด้วยตนเองนะคะ ไม่ว่าจะตกไข่ด้วยวิธีใดตามที่พูดมาเนี่ย ต่อมาเขาก็จะเข้าสู่ระยะไดเอสทรัสนะคะ ระยะไดเอสทรัสเนี่ยเป็นระยะที่น้องแมวจะหยุดแสดงอาการเป็นสัดแล้วนะคะ ตัวไหนท้องก็จะใช้เวลานี้นะคะในการตั้งท้องเนี่ยประมาณ 65-70 วันเนาะ หรือถ้าตัวไหนไม่ท้องก็จะอยู่ในระยะนี้เนี่ยประมาณ 40-45 วัน แล้วก็จะเข้าสู่ระยะนิ่งนะคะ ก็คือไม่มีการ active ของรังไข่ที่เราเรียกว่าระยะ anestrus Anestrus จะใช้เวลาประมาณ 30-90 วันเลยนะคะ หรือ 1-3 เดือนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่วงรอบการเป็นสัดใหม่ หรือเข้าสู่ระยะ proestrus อีกครั้งนั่นเองนะ ซึ่งถ้าประมาณการดูแล้วนะคะ น้องแมวก็จะมีช่วงวงรอบการเป็นสัดทั้ง 5 ระยะนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-4 ครั้งต่อปีเนาะ ขึ้นอยู่กับปริมาณแสงต่อวันของช่วงฤดูกาลนั้นๆนะคะ แล้วก็พบว่าแมวบ้านเราเนี่ยเป็นบ่อยมากนะคะ เพราะเราเป็นเขตร้อนชื้นเนาะ บางทีหน้าหนาวหน้าฝนก็จริงนะคะ แต่กลางวันเนี่ยคือแดดจ้าทั้งวันเลยก็มีนะ ต่างกับเมืองนอกในบางประเทศนะคะ ที่เขามีแสงน้อย แมวเขาก็จะเป็นสัดไม่บ่อยมากนะคะ การจัดการก็จะง่ายกว่าในบ้านเราเนาะ และนี่ก็เป็นวงรอบการเป็นสัดของน้องแมวอะนะคะ หลายคนคงจะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการพัฒนาในแต่ละช่วงเนี่ยมันมีความ vary หรือว่าความไม่แน่นอนของเวลานะคะ บอกได้แค่ว่าเป็นช่วงๆว่ากี่วันถึงกี่วันนะคะ ฉะนั้นการที่จะบอกได้ว่าแมวจะเป็นสัดอีกวันไหน ปีหนึ่งเป็นกี่ครั้ง จะไม่สามารถระบุได้ชัดเจนเหมือนกับในสุนัขนะคะ และหลายครั้งนะคะที่การติดสัดเกิดขึ้นติดต่อกันบ่อยนะคะ หรือก็คืออยู่ในช่วง interestrus นานหลายวันนะคะ เป็นเหตุผลว่าทำไม แมวถึงร้องหง่าวทุกอาทิตย์เลย แล้วก็ท้องบ่อยนั่นเองนะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการตกไข่เองนะคะ โดยไม่ได้รับการผสมสักนิดหนึ่งนะคะ หลายคนที่ตั้งใจฟังก่อนหน้านี้นะ ว่าแมวเนี่ยสามารถตกไข่ได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่ได้รับการผสมเนาะ และเมื่อตกไข่แล้วเนี่ย ก็จะหยุดแสดงอาการเป็นสัด แล้วก็เข้าสู่ระยะไดเอสทรัสใช่ไหมคะ แน่นอนแหละว่าอาจจะมีเจ้าของบางคนนะคะ ไม่ได้ต้องการให้แมวท้องนะคะ และต้องการหยุดอาการเป็นสัดให้เร็วที่สุด เพราะว่าทนฟังเสียงร้องโหยหวนนะคะ รวมทั้งพฤติกรรมบางอย่างนะคะ อย่างเช่น ฉี่ไม่เป็นที่กินอาหารน้อย อยากจะพังประตูออกไปข้างนอกอะไรเหล่านี้ อยากจะหยุดให้เร็วที่สุดใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยหมอเลยเอาตัวอย่างงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมาให้ดูกันนะคะงานวิจัยนี้เป็นการศึกษาดูนะคะ ว่าการตกไข่เองของน้องแมวเนี่ยมีความสัมพันธ์กับอายุและน้ำหนักของน้องแมวหรือไม่นะคะ โดยใช้การเก็บข้อมูลจากเคสผ่าตัดทำหมันแมวนะคะ ว่ามีลักษณะของมดลูกและรังไข่ที่บ่งบอกถึงว่ามีการตกไข่ด้วยตัวเองหรือไม่อย่างไรนะทำการศึกษาในแมวทั้งหมด 89 ตัวนะคะ ที่เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แล้วนะ แมวเนี่ยจะถูกแบ่งตามอายุนะคะ ได้เป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 ก็คืออายุตั้งแต่ 7 เดือนถึง 12 เดือนนะคะ กลุ่มที่ 2 อายุ 13 ถึง 24 เดือนนะคะ และกลุ่มที่ 3 ก็คืออายุมากกว่า 24 เดือนนะ นอกจากนี้ก็ยังแบ่งตามน้ำหนักตัวได้อีก 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 เนี่ยน้ำหนัก 2.1 ถึง 2.8 กิโล กลุ่มที่ 2 น้ำหนัก 2.8 ถึง 3.3 กิโล และกลุ่มที่ 3 น้ำหนักมากกว่า 3.3 กิโลนะคะ โดยผลสรุปของการศึกษางานวิจัยชิ้นนี้นะคะ ก็พบว่าการตกไข่เองเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันในแมวแต่ละช่วงอายุนะคะ แต่จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่าในแมวที่น้ำหนักตัวมากกว่า นั่นหมายถึงว่ายิ่งน้ำหนักตัวมากขึ้นก็ยิ่งมีโอกาสว่าจะเกิดการตกไข่ได้เองได้มากนะคะ และโดยรวมทั้ง 89 ตัวเนี่ยก็พบว่ามีการตกไข่เองไปแล้วนะคะ ถึง 1 ใน 3 ของแมวทั้งหมดเลยนะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ที่สามารถตกไข่เองได้เนาะ แต่น่าเสียดายว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดการตกไข่เองคืออะไร ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดที่บอกได้นะคะ แต่มีการศึกษาลักษณะสังเกตการณ์นะคะว่าการที่มีแมวตัวผู้อยู่ในห้องเดียวกัน แต่ว่าเราแยกกรงไว้นะคะ ไม่ให้สัมผัสกันในช่วงติดสัดเนี่ย จะกระตุ้นให้แมวตัวเมียเนี่ยตกไข่เองได้นะคะ และพบว่าการมีแมวตัวเมียหลายๆตัวที่ชอบมาคลอเคลียกันนะคะ รวมถึงเจ้าของเนี่ยชอบลูบและสัมผัสส่วนท้ายบ่อยๆในช่วงที่เขาติดสัดนะคะ ก็จะกระตุ้นให้ไข่ตกเองได้เหมือนกันเนาะ แต่นี่ก็เป็นการศึกษาในลักษณะของการสังเกตการณ์เท่านั้นนะคะ เพราะยังไม่มีหลักฐานเชิงการทดลองที่สรุปได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ มาถึงหัวข้อที่ว่าถ้าหากเราไม่อยากให้น้องท้องเนี่ยต้องทำยังไงนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดที่สัตวแพทย์ทุกคนจะแนะนำนะคะ ก็คือการผ่าตัดทำหมันเนาะ เป็นการแก้ปัญหาแบบถาวรนะคะ ค่าใช้จ่ายไม่ได้สูงมากนะคะ การทำหมันน้องแมวเนี่ยไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงเท่ากับน้องหมาแน่นอนนะคะ ยังไงก็ลองสอบถามที่คลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์ใกล้บ้านดูนะคะ แต่ถ้าหากใครยังไม่อยากทำหมันนะคะ ไม่พร้อมที่จะทำด้วยปัจจัยใดๆก็ตามเนาะ สิ่งที่ทำได้ก็คือว่าต้องขังในช่วงที่ติดสัดนะคะ ประมาณ 1 เดือนเลยนะคะ หากน้องแมวหยุดเหงานะคะ เขาอาจจะเข้าสู่ระยะไดเอสทรัสหรือว่าแอนเอสทรัสแล้วก็สามารถปล่อยได้ แต่หมอไม่แนะนำให้ฉีดยาคุมนะคะ เพราะมีอันตรายหลายๆอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับยาคุม ในส่วนของตัวนี้เนี่ยหมอจะไปเล่าให้ฟังอีกทีอย่างละเอียดใน EP ถัดไปนะคะ และนี่ก็เป็นภาพรวมวงจรการเป็นสัดในน้องแมวนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่าข้อเสนอแนะอะไรนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะอ่านงานวิจัยนะคะที่หมอเล่าไปนะคะ ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ